กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยนะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะว่ามื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเจ้าค่ะ แจ้งอยู่บะ
แจ้ง
มื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหางหงส์เจ้าค่ะ บางคนก็สิเอิ้นว่านาคแต่ที่จริงบ่แม่นนาคเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาหางหงส์เจ้าค่ะ เพราะว่าตอนที่สมัยผู้ข้าเรียนเนาะเฮ็ดบายศรีแล้วก็มาแซมแม่หางหงส์ตะกี้บ่ได้แซมแมงดาเด้พี่น้องสมัยตอนที่ผู้ข้าเรียนม.4 ม.5 ม.6 นะแมงดากีบแมงดานี่ยังบ่ค่อยเห็นเดะ ยังบ่ค่อยเห็น ส่วนมากกีบแมงดานี่เขาเจ้าสิเอามาเฮ็ดเป็นกระทง เป็นกลีบกระทงเป็นกลีบบัวเนาะ ปัจจุบันนี้เขาเจ้าเอากีบแมงดามาแซมแม่บายศรี สมัยก่อนมีแต่หางหงส์นี่แหละพี่น้องแซมหางหงส์ก็บ่ได้ยากเจ้าค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็คือลวดเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะลวด1เส้นเจ้าค่ะใบตองกล้วยตานีเนาะเจ้าค่ะจีความกว้างประมาณ1นิ้วเนาะเจ้าค่ะและก็ริบบิ้นขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเจ้าค่ะประมาณนี้เนาะริบบิ้นก็ได้เฮามีแต่สีชมพูเนาะพี่น้องสิใช้สีหยังก็ได้เอาตามใจที่พี่น้องมักพี่น้องชอบเด้อเจ้าค่ะ อันดับแรกก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเจ้าค่ะม้วนเป็นนิ้วบายศรีเจ้าค่ะ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีเฮาม้วนใส่กับลวดเลยก็ได้หรือเฮาจะม้วนแต่นิ้วบายศรีอย่างเดียวก็ได้เนาะเจ้าค่ะเอาแล้วแต่เฮาถนัดเลยเจ้าค่ะถ้าม้วนใส่กับลวดก็ม้วนลงไปเลย เฮ็ดเป็นถักเปียธรรมดาเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะแต่จะมีจุดเด่นและก็จุดพีคก็คือว่า ตอนเฮาดัดงอดัดโค้งเนาะ ตอนนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแฮงคักพี่น้องเจ้าค่ะฮ้อนอหลีอหลอ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีแล้วเฮาก็แม็กไว้เนาะหลังจากนั้นเฮาก็เริ่มถักเปียลงมาเรื่อยเจ้าค่ะ เวลาเฮาเปีย ริบบิ้นน่ะจะมีความยากกว่าเปียใบตองเด้อพี่น้องเจ้าขาเพราะว่าริบบิ้นมันจะมีความรื่นในตัวของมันเองเนาะ อันนี้ก็บอกพี่น้องไว้เนาะเจ้าค่ะ ว่าก็จะค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ที่ยังเปียบ่เป็นเลยก็แนะนำให้ใช้เป็นใบตองล้วนเลยก็ได้เด้อเจ้าค่ะพอเฮาเก่งแล้วเฮาสามารถสิมาประยุกต์เป็นริบบิ้นได้เป็นใบลิ้นกระบือได้เจ้าค่ะหรือว่าสิเป็นวัสดุอื่นๆได้เนาะพอเฮาเก่งจากใบตองแล้วแต่สำหรับคนที่เป็นแล้วอยากใช้ริบบิ้นเลยก็ได้เนาะเจ้าค่ะแต่สำหรับมือใหม่ที่ฝึกหัดเปียต้องใช้ใบตองก่อนเด้อพี่น้องเพราะใบตองจะเปียง่ายกว่าเนาะ ก็เปียลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะถักเปียลงมาเรื่อยๆ หางหงส์นี่ก็จะมีความโดดเด่นเด้อพี่น้องเจ้าค่ะเวลาผู้ข้าเฮ็ดบายศรีงานแต่งผู้ข้าสิบ่ค่อยใส่เป็นนาค อันนี้ก็ความเชื่อแหละเนาะและก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกไว้เนาะพี่น้องเจ้าค่ะว่า เวลาเฮ็ดบายศรีงานแต่งบ่ควรใส่เป็นรูปพญานาคหรือว่าเปียเป็นพญานาคใส่ แต่อันนี้เอิ้นว่าหางหงส์เด้อเจ้าค่ะบ่แม่นนาคเด้อ ถ้านาคจะมีปากแล้วก็มีหงอนเนาะ แต่อันนี้จะเป็นลักษณะของหางหงส์เลย ก็เปียลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา เพราะว่าหยังจังบ่ให้ใส่นาคเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออะไรกับครูบาอาจารย์เฮา อาจารย์เฮาเราเป็นคนสกลนครพี่น้อง ตอนที่เฮาเรียนและเฮาได้ไปแข่งงานบายศรีเนาะ เราก็สิเว้าให้ฟังว่าเราบ่ใส่นาค เพราะว่าเราเคยเฮ็ดพาขวัญและใส่รูปพญานาคลงไปในพาขวัญงานแต่ง คู่บ่าวสาวก็ผิดกันแล้วก็เลิกกันพี่น้องมันเป็นแนวนั้น เราก็เลยรู้สึกผิดและเราก็บ่เฮ็ดพญานาคใส่พาขวัญอีกจักเทื่อ และเราก็บอกมาฮอดลูกศิษย์ลูกหาเราว่าเฮ็ดบายศรีงานแต่งอย่าใส่รูปพญานาคเนาะ แต่บางมื้อซุมื้อนี่ก็เห็นเขาเจ้าก็ใส่อยู่เด้ บางคนเขาเจ้าเฮ็ดบายศรีงานแต่งก็ยังมีรูปพญานาคอยู่ แต่ผู้ข้าก็สิบ่นิยมก็เชื่อตามคุณครูบาอาจารย์ เพราะว่าพญานาคอะความเชื่อก็คือว่าเพิ่นบ่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักเนาะ พญานาคเป็นแนวนั้นตัวพี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าถูกผิดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ คำข้อมูลแนวใดมันบ่ถูกก็ได้ แต่อันนี้ผู้ข้าก็เว้าตามความเชื่อตามคุณครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้เนาะ ว่างานแต่งบ่ใส่รูปพญานาค บ่ใส่เลยแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นงานบวชนะโอเคอยู่ ใส่นาคใส่หยังก็โอเค ถ้าเป็นงานบวช แต่งานแต่งบ่อยากนิยมเนาะ ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆพี่น้องเจ้าขาบ่ได้มีหยังมากมายเนาะ ผู้ข้าก็เว้าไปแต่เรื่องอื่นละบัดนี้บ่ได้เว้าฮอดสอนเรื่องเปีย เปียก็เปียง่ายๆนี่แหละพี่น้องเจ้าขา อันนี้ผู้ข้าก็สิบ่เปียมันยาวดอก สีชมพูนี่คือลูกเล่น เฮาอยากให้มีสีสันเฮาก็เลยเปียเข้ามาเป็นลูกเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ใบตองเฮาเปียลงมาต่อเลยเจ้าค่ะ เปียลงมาเรื่อยๆนี่ วางทับลงไปแล้วก็พับนี่ หักเข้ามา นิ้วชี้ดันขึ้น นิ้วชี้นี่ดันขึ้น นิ้วโป้นี่จับไว้เห็นบ่ ฝั่งนี้คือการพับลงมา นี่ นิ้วชี้ดันขึ้น ให้มันแน่นๆพี่น้อง แล้วก็เวลาเปลี่ยนเนี่ยเราสังเกตแค่ร่องตรงนี้ให้มันตรงกันให้มันงามเนี่ยเห็นบ่ ผู้ข้าก็บ่แม่นว่าเก่งดอก ผู้ข้าก็ยังบ่ได้ตรงกันดอก แต่ถ้าตรงกันแล้วมันจะงามหั้นนะพี่น้อง เลยเทคนิคหั้นนะ โอ้ย จะแม่นฮ้อนแม่นเอาพี่น้องเจ้าขานี่ เปียลงมาเรื่อยๆแนวนี้แหละเจ้าค่ะ พับ หักเข้า นี่ อกนี่เฮาอยากได้อกที่อกกว้างขึ้นอยู่กับเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดอกกว้างเนาะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดอกถี่ งามคนละแบบคือกันพี่น้อง บ่มีถูกบ่มีผิดเด้อ งามคนละแบบ ถี่ก็งามกว้างก็งาม บ่มีถูกบ่มีผิด ฮ้อนฮ้อนได้พี่น้อง ฮ้อนอหลีได้นี่ นั่งอยู่เหื่อไหลพัดพดได้นี่ ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ได้ บ่แม่นว่าบ่ฮ้อนบ่เอาได้ มันบ่ลมบ่หยังจักเม็ด แล้วก็แปลกเนาะ อยู่หนองคายนี่ ปีนี้หาสงกรานต์ฝนบ่ตก ปกติเนาะ วันที่ 13 14 ฝนก็ต้องตกแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ตกเลย มิดซอยม้อยอยู่ โอ้ย เปียลงมาเรื่อยๆบ่มีหยังมากมายเจ้าค่ะ เปียไปได้พอเป็นลักษณะแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอันสุดท้ายบัดนี้เฮาสิปิดชิ้นงาน ปิดชิ้นงานก็เฮ็ดคือปกติหั้นเด้อพี่น้องเวลาเฮาสิเก็บชิ้นงานเนาะเอาใบตองวางทับใส่แนวนี้หันหลังกลับเจ้าค่ะพับเป็นสามเหลี่ยม มึงเหงื่อไหลที่เข้าตาแล้วโอ้ยจะแม่นฮ้อนแม่นเอา เอาเดี๋ยวนี้ก็เป็นตาฝนตกอยู่บ่ตกจักเม็ด บ่แม่นหยังได้พี่น้องเอ้ยจมให้ฝนตกนี่เพราะว่าปลูกหญ้าให้งัวแล้วมันแห้งมันเหี่ยวเบิดเลย พี่น้องพับเป็นสามเหลี่ยมพอเห็นข้างหน้าจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ดึงกราฟแม็กแบบนี้ แล้วเราก็แตดหมองนี้ออก เจียนออก ติดลวดลวดเฮามันยาวโพด ก็ใส่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเจ้าขาแจ้งไว้แจ้งอยู่ดอกเนาะ หลังจากนั้นบัดนี้เพชรอะไรมันจักสิงามหางหงมันอยู่ในเฮาแทดัดบัดนี้พี่น้องงอเข้ามาเลยนี่ งอโค้งลงมาแนวนี้ บัดนี้ก็เอามือหักตัวสีชมพูนี่ตัวต่อกับสีเขียวนี่ หักเข้ามาเลยนี่ นี่ พี่น้องได้ลักษณะแบบนี้แล้วบัดนี้หักตรงปลายสีชมพูบัดนี้ ตรงปลายริบบิ้นนี่หักงอขึ้น เห็นบ่พี่น้อง หักงอขึ้นโลด บางคนก็ใส่ดอกไม้ก็แล้วแต่เพิ่นสิใส่ บางคนบ่ใส่ก็คือบ่เป็นหยังพี่น้องแล้วแต่ความมักซะว่าง่ายๆโลด นี่เด้พี่น้องงามบ่ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าหางหงส์พี่น้องเจ้าขา เอาไปเฮ็ดแซมแม่บายศรีได้เลยเด้อเจ้าค่ะนี่ เห็นบ่ เฮ็ดง่ายๆเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา เวลาเฮาดัดอ่ะมันดัดง่ายอยู่เพราะว่ามันเป็นริบบิ้นพี่น้องถ้าเป็นใบตองอาจสิแตกได้เนาะแต่เป็นริบบิ้นก็โอเคก็ดัดง่ายก็บ่ถือว่าดัดยากเนาะเจ้าค่ะ งามบ่พี่น้องเจ้าขา เป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อว่างามบ่เวลาเฮาดัดเรียบร้อยแล้วเวลาเฮาไปประกอบกันเป็นอันตัวแซมแม่บายศรีมันก็จะงามพี่น้องเจ้าขาบ่ มันจะงาม คล้ายๆอัน สิว่าจั่งใดเนาะจะคืออันแบบเปลวไฟเปลวหยังหั้นนะลักษณะความโค้งงอพี่น้องเจ้าขา เนาะ ก็สิงามโดดเด่นอันนี้เขาเอิ้นว่าหางหงส์บ่แม่นนาคเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาหางหงส์เจ้าค่ะตามครูบาอาจารย์เฮาพาเอิ้นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังกันเนาะเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้บ่มากก็น้อยเนาะที่ผู้ข้ามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเจ้าขาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า